ศึกฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามฟุตบอลภายในหมู่บ้านธนารม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ทีมพลังเอ็มโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรี พบกับทีมเดอะระบิดบางกอกกลาส เอฟ ซี โดยเกมนี้สเตฟานโน คูกูล่า เทรนเนอร์แซมบ้าของทีมโอสถสภา ใช้โกสวัตว่องไวลิขิตยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟร่วมกับเจฟเฟอร์สันกุสเมา ส่วนแดนกลางนั้นอดิศักดิ์คานูและจักริดบุญคำปั้นเกมรุกให้กับเทนี่ชิปเปาและแอนโทนีโคมีนันลาตะข่าย ด้านบีจีเกมนี้โค้ชจุนรักษ์ศรีเกิดจัดทัพที่ดีที่สุดลงสนามนำโดยนฤทธิ์ทวีกุลผู้รักษาประตู เทรุยุกิโมนิวะ ปวินวัฒน์บุญยงและสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วยืนเป็นตัวหลักในแผงหลัง แดนกลางนั้นสุภเสกไก่แก้วปั้นเกมรุกร่วมกับดาโก้ทาเซฟกี้โดยมีบราเช่อิลิโจสกี้ยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า เริ่มเกมมาในครึ่งแรกเพียง สิบสาม นาทีครับเป็นเจ้าถิ่นโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากการยิงของแทงเจนี่ชิปเปา แต่ว่าในนาทีที่ สามสิบสี่ ทีม บี จี ตามตีเสมอได้สำเร็จจากลูกยิงของสุภเสกไก่แก้วทำให้หมดครึ่งแรกโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรียังเสมอกับบางกลาส เอฟ ซี อยู่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในหลายตำแหน่ง และนาทีที่ หกสิบแปด เป็นโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีที่ไม่ได้ประตูชัยจากลูกมงของสุเมธจิตกลาง ทำให้จบเกมโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีเฉือนเอาชนะบางกอกกลาส เอฟ ซี ไป สองประตูต่อหนึ่ง
ซัดเข้าไปให้เต็มให้เต็ม สุดพลังที่มี อยากจะเฮ ดังๆสักที เสียงมีเท่าไร ร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ บี จี เอฟ ซี เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปถึงที่หมายปลายทางจะอยู่จะคอยจะรอวันนี้ด้วยกัน